สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ประจำเดือนตุลาคมนะคะ พศสองห้า สองห้าหกห้านะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์สำหรับชาวราศีเมษนะคะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้จะออกตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาจนถึง เก้า พฤศจิกาเนาะ ก็เป็นดวงทั่วๆไป ดวงทั่วไปแปลว่ามันไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ดังนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่า channel เรานะใช้เกณฑ์การแบ่งลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หรือว่าสากล ใครรู้แล้วดูได้เลยนะ ใครขี้เกียจเช็คก็ดูตามวันที่ไปก่อนนะคะ ใครอยากรู้ก็ใครอยากรู้ลัคนาตัวเองนะ ถ้าทราบเวลาเกิดก็สามารถไปเช็คได้นะคะ ที่ Top Post อยู่ใน Facebook Page แม่หมอนะ อ่า ก่อนอื่นนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนกันนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้การผ่านการดูคลิปคลิปนี้ ขอไพ่ให้กับชาวลัคนาเมษแล้วก็ชาวราศีเมษนะคะ สิบสองใบ อ่า เดี๋ยวลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ อ่า มาแล้ว สิบสอง ใบ ใบแรกเป็นไพ่ Justice นะจ๊ะ อ่า Justice ก็มา ใบที่สองนะคะ ก็เป็นเด็กถือไม้เท้า Page of Wands Hangman นะ อ่า มีเกณฑ์การเดินทาง คิดอยู่หรือเปล่าว่าจะเดินทางไปไหนดีหรือไม่นะคะ แต่ดูแล้วนะคะ การเงินได้มาจากการเดินทาง การเงินได้มาจากการลงมือทำสิ่งใหม่ๆ การคิดค้นสิ่งใหม่ๆ หรืออะไรที่คิดไว้นานแล้วนะคะ ถ้ากำลังจะลงมือทำ ก็ลงมือทำได้เลยนะคะ สิ่งนั้นจะสร้างอาชีพ สร้างงาน สร้างผลประโยชน์ที่ดีให้กับตัวคุณนะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการตัดสินใจสิ่งสำคัญหลายๆอย่างสำหรับชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีเมษเลยทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเอกสารสัญญานะคะ เรื่องการตกลงการ negotiate สำคัญสำคัญนะคะ จงลงบันทึกให้เป็นลายลักษณ์อักษรและให้มีหลักฐานอยู่เสมอๆ สิ่งใดที่กังวลว่าจะตกลงกันไม่ได้ จะอยู่หรือจะไปจะเริ่มต้นใหม่ยังไงดีนะ ตกลงกันได้นะ ในเดือนนี้จะตกลงกันได้นะคะ ไม่ต้องคิดมากนะ สิ่งใดที่จะตัดสินใจให้ว่ากันไปตาม เขาเรียกว่าอะไรดี ว่าไปตามกฎเกณฑ์ ว่าไปตามเหตุผลนะ ก็จะได้ผลดีนะ อ่ะ ครบแล้วนะจ๊ะ อันนี้ไปดูกันเรื่องของการงานบ้างดีกว่า มี มีคนจะได้โชคจากการเดินทางไปต่างประเทศ มีคนจะได้งานใหม่ แล้วเป็นงานที่เดินทางนะคะ หรือว่าเป็นงานที่ไกลจากบ้าน หรือสถานที่ใหม่อ่ะ มันเป็นสถานที่ที่เขาเรียกว่าไกลจากตรงที่คุณอยู่ณปัจจุบันอ่ะ เอาง่ายๆคุณมีเกณฑ์ย้ายบ้าน ย้ายถิ่นฐาน relocate rotate ภายในองค์กรก็ได้ แต่มันดู rotate ไปคนละสาขาเลยอ่ะ อ่ะ location มันก็เลยเปลี่ยนไปนะคะ มีการเซ็นสัญญาใหม่ด้วยนะ อืม หรือว่าเกณฑ์การงานสำหรับคนที่หางานใหม่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่ได้ย้ายงานใหม่ยังอยู่ในที่ปัจจุบันอยู่ ตำแหน่งก็อยู่ได้อีกยาวๆ ถ้าคุณอยากจะอยู่อะนะ เจ้านายก็ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตของคุณมากสักเท่าไหร่หรอกนะ ชาวราศีเมษเขาดู เขาดูไม่ค่อยได้ support ไม่ค่อยได้ดูมีบทบาทอะไรกับเรามากนะ อืม เพื่อนร่วมงานนะคะ ก็ไม่ค่อยมีผลอีกเช่นกัน เหมือนอยู่ตัวคนเดียวแต่ว่าตัวคุณน่ะ เป็นคนที่สามารถตัดสินใจอะไรได้ได้ดีอยู่แล้วนะ คุณก็จะดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีเช่นกันในเรื่องของการงาน สำหรับท่านที่ทำธุรกิจนะคะ ก็ อืม ยังไม่ได้แนะนำให้เริ่มกิจการใหม่ๆนะ แต่ถ้าสมมติมีโปรโมชั่นใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยในการต่อยอดในสิ่งที่คุณจะขยับขยายร้านเนี่ยทำได้เลย แต่ว่าเปิดสาขาใหม่ก็ยังไม่ได้แนะนำนะคะ แต่ถ้าย้ายสาขาใหม่อันเนี้ย อันเนี้ยน่าจะลองคิดดูนะ คือปิดสาขาเดิมแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นสาขาใหม่ อันเนี้ยน่าจะได้ผลที่โอเคมากกว่านะ อันถัดมาเป็นเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินนะบอกไปเบื้องต้นแล้วนะคะ มันก็จะมีกระแสเงินเข้ามานะคะ จากการลงมือทำสิ่งใหม่ๆอยู่บ้างนะ เป็นไอเดียต่อยอด ไอเดียที่คิดไว้ก็ make it happen ซะนะ แล้วก็จะได้โชคดีอย่างมหาศาล หรือว่าใครที่คิดจะส่งสินค้าออกไปต่างประเทศ เขาเรียกว่าอะไรดี ทำสินค้า import export pre-order หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้ามาจากต่างประเทศ ทำได้แล้วก็ได้ผลที่ดี มีคนมีเกณฑ์ได้ เขาเรียกว่าอะไรดี มีโชคลาภ อ่า มีโชคลาภนะคะ ก็มีบ้างนะ มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยู่พอสมควร ก็อาจจะมาจากการเดินทางนะคะ สองก็คือจาก เอ่อ เขาเรียกอะไรดี ยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ อย่างเช่นเลขห้อง มันเกี่ยวกับสถานที่กับการเดินทาง หรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางของคุณน่ะ เอิมก็จะเป็นแบบนั้นนะ อ่า เรื่องของการเซ็นสัญญาใหม่ partner ใหม่ๆ หุ้นส่วนใหม่ๆ ชาวราศีเมษมีเกณฑ์จะได้แบบนั้นเหมือนกัน คือถ้าใครหา partner ที่จะมาลงทุนร่วมอยู่ก็จะหาได้ แต่ถ้าสมมุติว่าถามว่าจะ ชวนคนมาร่วมลงทุนด้วยดีไหม เราก็ไม่อยากควักเองคนเดียว อันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน คุณจะเจอหุ้นส่วนที่ดี คำว่าดีในที่นี้หมายถึงตกลงกันได้ แต่ไม่ได้บอกว่าได้เท่าเทียมกันนะ แปลว่าใครถนัดอะไร ใครลงแรงมากหน่อย คุณลงแรงมากหน่อย คุณอาจจะอยากได้มากหน่อยอย่างเงี้ย มันก็จะตกลงกันได้นะคะ มันเป็นเงื่อนไขผูกพัน มีการเซ็นสัญญาผูกมัดผูกพัน หรือว่าเป็นแฟรนไชส์อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำได้ แล้วก็ทำได้ เขาเรียกอะไรดี อยากจะทำก็ทำได้ และมีโอกาสได้ทำด้วย ไปดูกันที่เรื่องของความรักกันบ้าง ความรักนะคะ ต้องบอกว่าบางคนนะมี choice เข้ามาให้เลือกหลายหลายคนเลยทีเดียว แต่ว่าไอ้ choice ที่เข้ามานั่นน่ะ มันก็ไม่ใช่อะไรที่ที่มันดูน่าจะแบบน่าจะดีเลยสักคนก็มีนะคะ อันนั้นคือ scenario แรก scenario ที่สอง ถ้าคุณคบน้อย ถ้าคุณคุยน้อยคน แล้วคุณกำลังจะตัดสินใจว่าจะยังไงดี เหมือนตอนเนี้ย <laughs> ก็ยังคุยกับคนปัจจุบันอยู่นะคะ แต่ในอนาคตอ่ะ มันก็มีแววว่าคุณกำลังจะมองหาคนใหม่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าคนเนี้ยมันไม่ work พร้อมที่จะไป แต่ก็ยังแบบ ก็ยังคิดคิดอยู่นะ ก็ยังคิดคิดอยู่ กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ อ่ะ กรณีที่สามคือมันมีเกณฑ์ที่คนที่คุยอยู่ทางไกลอ่ะ ใครที่คบคนทางไกลอ่ะ กำลังคิดว่าจะไปหาเขาดีไหมใช่ไหมเนี่ย คิดจะไปหาเขาดีหรือเปล่า แล้วถ้าไปแล้วเขาคุยกับคนอื่นอยู่ไหม อ่า จริงๆแล้วสำหรับตัวของคนคุยหรือว่าสำหรับคนที่มีคู่เนอะ ความรักมันก็ดูไปเรื่อยๆนะ มันไม่ได้หวานแหววอะ อีเวนต์บางคนมีคู่ก็ตามนะคะ คุณก็คู่ของคุณเนี่ยเหมือนทำงานเยอะ คุณราศีเมษเองเนี่ยก็ อืม จริงๆก็อยากไปพักผ่อนไปเที่ยวด้วยกันนะ อยากจะไปใช้เวลาอยู่ร่วมกันเหมือนกัน แต่ถามว่าจะได้ไปในเดือนนี้ไหม เดือนนี้ยังไม่ได้ไป แต่ในอนาคตมันมีแววจะได้ไป แต่มันยังไม่ใช่เดือนตุลานะจ๊ะ เออ นั่นแหละ แต่ก็คิดอยู่แหละ จะนัดกันดีไหม ถ้าอยากจะได้ไปให้นัดกันนะ สำหรับคุณที่มีคู่นะคะ อืม แฟนคุณก็ไม่ได้มีไอเดียในการจะไปอะไรหรอก มีเหมือนตอนนี้ทำงานแล้วก็พักผ่อนนอนหลับอยู่บ้าน ช่วงนี้เขาคิดอะไรไม่ค่อยออกนะคะ แฟนคุณอะ เขาอาจจะมีความกังวลในเรื่องราวของการเงินนะ สองคือมีปัญหาเรื่องสุขภาพ การคิดมาก การนอนไม่หลับนะ หรือว่าหลับไม่สนิท อะไรแบบนี้ แต่การงานเขากำลังไปได้สวยเลยทีเดียวล่ะ สำหรับคนมีคู่นะ ถามถึงสมาชิกใหม่นะคะ ก็ มีแววเฉยๆนะ แค่บอกว่ามีแววนะ แต่ช่วงนี้เท่าที่เห็นคือไม่ค่อยขยันทำการบ้านนะจ๊ะ ก็ปรึกษากันดูนะคะ ไปดูเรื่องของสุขภาพ อยากให้ดูแลเรื่องของความคิดนิดนึง หลายๆท่านคิดมาก นอนไม่หลับนะคะ แล้วก็หลายๆท่านเนี่ยทานอาหารไม่ค่อยเป็นเวลาหรือไม่มีสาระ นั่นเองนะ เรื่องอื่นก็ไม่ได้แม่หมอไม่เห็นอะไรที่มันจะร้ายแรงรุนแรงนะจ๊ะ ไปดูคำแนะนำทั่วๆไป ดีกว่าจากไพ่ Oracle เนาะ อ่า Decide ออกมาปุ๊บก็คล้ายๆ Justice เลยนะ อืม อ่ะ วางดีกว่า เห็นไหม อ่า Decide นะคะ It's time to clearly make a decision about what you want นะคะ อ่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่จะต้องตัดสินใจสักที ที่จะต้องเลือกพิจารณาแล้วก็เลือกสักทีนะคะ ว่าอะไรก็คือสิ่งที่คุณต้องการ คุณมีหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ก็คือทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะ พวกเขาเรียกว่าคู่แข่งต่างๆเนี่ย คุณก็เขาเรียกว่าอะไรนะ จริงๆแล้วอ่ะ เวลาทำอะไรตอนเนี้ย คู่แข่งมันยังไม่ได้มีนะ ถึงมีมันก็ยังไม่ค่อยน่ากลัวนะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งคิดล่วงหน้าหรือว่าวิตกกังวลไปล่วงหน้า ตอนนี้อยากทำอะไรมาโฟกัสที่ปัจจุบันแล้วก็ตัดสินใจทำให้เต็มที่นะคะ เอาเฉพาะสิ่งที่เราต้องการก็พอ คู่แข่งไม่น่ากลัวค่ะ พูดเลยนะ ทำอะไรก็ลุย อยากไม่อยากให้คุณมีอะไรที่ห่วงเป็นห่วงไว้ข้างหลังหรือว่าฉุดรั้งคุณไว้ไม่ให้คุณเดินไปข้างหน้านะ แต่สำหรับคนโสดเดินทางแล้วจะเจอคู่นะ ถ้าใครปรารถนาที่อ๋ออยากจะมีคู่กับเขาสักทีนะคะ มีคนในโชคชะตารออยู่นะคะ แต่ว่าใช้เวลานิดนึงในการพัฒนาความสัมพันธ์ หากใครเจอคู่ในช่วงหนึ่งเดือนนี้นะ ก็คือคุยกันไปเรื่อยๆแหละ แต่มันหลีกเลี่ยงยากนะ กับการที่จะไม่เจอคู่ทางไกลแล้วก็คนต่างชาติ หรือว่าคนที่แบบเดินทางทำงานแบบไปๆมาๆเนี่ยนะคะ มันมันเลี่ยงยากนะ เพราะการงานมันก็ดูไปได้ดีนะคะ ทั้งคู่เลย อ่ะ คำแนะนำอีกหนึ่งใบเนาะ จากไพ่รูนส์นะคะ เขาบอกว่าบางทีอ่ะคิดจะทำอะไรก็อย่าเพิ่งทำการใหญ่เกินตัวนะคะ แล้วก็อะไรที่มันจะเป็นหายนะเนี่ยให้คุณหลีกเลี่ยงทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงิน คือถ้าสมมุติว่าคุณตัดสินใจที่จะทำอะไรเขาเรียกว่าเอ่อผิดผิดกฎบริษัท หรือว่าแหกกฎบริษัท หรือว่าซิกแซกอะไรทำนองเนี้ย คือไพ่เขาขึ้นมาเตือนนะ นี่ก็เหมือนกัน เขาบอกว่าอย่าทำนะคะ ใครคิดจะแบบว่าซิกแซกหรือ tricky อะไรบางสิ่งบางอย่างในเดือนนี้คุณจะโดนจับได้นะ ก็เดือนนี้ทำตามกฎไปก่อนนะจ๊ะ ก็คือเป็นสิ่งที่ไพ่มาเตือนคุณนะ สุดท้ายไพ่สุดท้ายจากเลอนอมองนะคะ เป็นเลขนำโชคสำหรับชาวลัคนาเมษราศีเมษ เป็นเลข เป็นเลขสิบแปดนะคะ เป็นไพ่ The Dog นะคะ เป็นไพ่หมา อ่า เป็นไพ่สุนัขนั่นเอง เป็นเลขสิบหก เลขหนึ่งกับเลขหกนะคะ จะเป็นเลขนำโชคสำหรับคุณในเดือนนี้นะ แม่หมอไม่ได้ใบ้หวยเด้อ ก็นะ สุดท้ายขออวยพรนะคะ สิ่งใดที่ปรารถนาเลือกให้ดี เลือกในสิ่งที่มีประโยชน์ เลือกในสิ่งที่ใช่ และเลือกในสิ่งที่มันจับต้องได้ใกล้มือที่สุดก่อนนะคะ อันนั้นจะทำให้คุณน่ะมีกำลังใจแล้วก็รู้สึกดีกับการเลือกของคุณในเดือนนี้ ก็ขออวยพรนะคะ สุดท้ายเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าของเดือนหน้า เดือนนี้ก็สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะ